วางรางรถไฟแบบนี้นะฮะแล้วก็แบบนี้แล้วเราก็ทุบออก แบบนี้อ่ะฮะแล้วเราก็วางแบบนี้วาง piston แบบ นี้อ่ะฮะแล้วเพื่อความปลอดภัยฮะเอาบล็อกวางล้อมรอบตรงนี้นิดนึงแล้วก็แปะ คันโยก แบบนี้ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยครับเย้ แค่นี้เราก็ได้ snowball ไปได้เรียบร้อยแล้ว ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด 1.17 กันต่อนั่นเองฮะคลิปนี้ทำอะไรฮะเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาทำไอ้เจ้าฟาร์ม Chorus Flower กันต่อนั่นเองฮะซึ่งไอ้เจ้าฟาร์มคอรัสอันนี้เนี่ยฮะถามว่าเราทำเกือบจะเสร็จแล้วใช่ไหมก็ค่อนข้างเกือบจะเสร็จนะฮะโดยเบื้องต้นนะฮะผมก็ได้สร้างอะไรในเบื้องหลังไปแล้วนิดๆหน่อยๆนะฮะแต่ความจริงแล้วก็คือผมอัดไปแล้วแต่ว่าคลิปมันพังนะผมก็เลยเหมือนแบบทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้ยโอเคฮะเราได้ทำอะไรเพิ่มเติมไปบ้างโดยเบื้องต้นนะผมได้ทำเครื่องคัดแยก item ตรงนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือเหมือนแบบเราเก็บเกี่ยวผลผลิตมาใช่ไหมแล้วเราก็คัดแยก item ตรงนี้เห็นป่ะฮะเราก็เหมือนแบบคัดแยก chorus fruit แล้วก็มาเก็บไว้ในกล่องตรงนี้โอเคป่ะฮะส่วนตัวนี้ก็คัดแยกไอ้เจ้า chorus flower ฮะเราก็คัดแยกหลักสูตรวิธีการสร้างมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละฮะก็มาตรฐานก็เนี่ยฮะลักษณะคล้ายอย่างนี้ item มาแบบนี้ใช่ไหมฟืดแล้วก็ลงมาหนึ่งระดับซึ่งไอ้เจ้าตรงเนี้ยฮะสำคัญฮะหลายๆคนชอบสร้างผิดตูด hopper อย่าจิ้มลงไปข้างล่างโอเคป่ะให้มันหันไปด้านไหนก็ได้ แล้วตัวนี้ก็ลงมาหนึ่งระดับลักษณะคล้ายแบบนี้ฮะเนี่ยเราก็วาง redstone comparator แบบนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็วาง redstone แบบนี้อ่าฮะลงมาข้างล่างแบบนี้ repeater นิดนึง redstone เส้นหนึ่งแล้วก็แบบนี้พืดผาดเสร็จเรียบร้อยฮะซึ่งเครื่องคัดแยก item อันนี้เนี่ยฮะมันจะคัดแยกทั้งหมด3ชนิดฮะชนิดแรกก็คืออย่างที่บอก fruit ใช่ไหมแล้วตัว flower และไอช่องสุดท้ายอันนี้เนี่ยก็คือ item อะไรก็ไม่รู้เหมือนกับ item ขยะมันลอยเข้ามาอะไรเงี้ยฮะซึ่งถามว่าฟาร์มอันนี้ใช้งานได้โอเคไหมก็ค่อนข้างโอเคเลยแหละฮะเรามาสาธิตให้ดูกันนิดนึงแล้วกันฮะเวลาเราเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยฮะ เราจะต้องโยกคันโยกตรงนี้ใช่ป่ะฮะซึ่งข้างล่างตัวนี้ผมก็ได้วางวงจรเป็นที่เรียบร้อยแล้วและวงจรข้างล่างตัวนี้มันค่อนข้างนรกฮะก็อย่าไปยุ่งกับมันคือผมได้สอนวางวงจรไปแล้วอะนะซึ่งไอ้เจ้าวงจรอันนี้เนี่ยฮะเห็นสภาพไหมโอ้โหใช้ redstone เยอะมากนะฮะแต่ก็ต้องขอบคุณฮะที่เรามีฟาร์ม villager อันนั้นนะฮะเราก็เลยสามารถแบบแลก redstone ได้อย่างไม่จำกัดนะเนี่ยไอ้เจ้าฟาร์มตรงนี้ อยู่ตรงไหนนี่นี่นี่บริเวณตรงนี้นี่แหละฮะคือฟาร์ม redstone ที่ดีนะฮะคือไม่ต้องไปนั่งขุดลงขุดแร่อะไรให้เสียเวลาฮะเรามาใช้บริการ villager ตรงนี้นะ เห็นป่ะฮะดีดีก็มีทั้ง redstone มีทั้ง glowstone เนี่ยโอ้โหแหลมเป็ดมากฮะโอเคฮะกลับไปที่บ้านของเรากันต่อฮะกลับไปที่ฟาร์มกลับไปที่ฟาร์มเรามาเก็บเกี่ยวผลผลิตให้ดูกันดีกว่านะฮะซึ่งมัน lag ไหมเนี่ยฮะตอนนี้ FPS เท่าไหร่ฮะตอนนี้ FPS 60โอเคครับเมื่อกี้ NPC มันเยอะมั้งมันก็เลย lag นะฮะวิธีการเก็บเกี่ยวผลผลิตทำไงฮะก็แน่นอนฮะเราก็จะต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า snowball ใช่ไหมฮะเราก็จะเอา snowball เนี่ยฮะยิงโป๊ะโป๊ะแบบนี้ฮะคือถามว่ายิงยากไหมมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะฮะแล้วมันก็ไม่ได้ถึงกับง่ายขนาดนั้นอารมณ์ประมาณเหมือนแบบเราเล่นปา snowball งานวัดอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เหมือนแบบฝึกฝีมือไว้ก็ได้นะฮะช่วงนี้โควิดเราก็ไปงานวัดอะไรไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม <laughs> ตรงนี้เลยฮะช่วงนี้ขอนำเสนอฟาร์ม chorus flower <laughs> เพียงคุณเก็บฟาร์ม chorus flower ก็เหมือนไปเที่ยวงานวัด <laughs> หากคุณสนใจโทรหาเราตอนนี้ที่26 ไม่ต้องโทรนะฮะ <laughs> นั่นแหละฮะเราสามารถ เก็บเกี่ยวผลผลิตตรงนี้ได้อันไหนที่มันเก็บเกี่ยวยากๆก็ปล่อยมันไปนะฮะแต่อันไหนที่มันเก็บเกี่ยวง่ายๆเราก็ยิงไปแบบนี้นะฮะนั่นแหละฮะสนใจก็สร้างตามได้เลยนะฮะไม่ต้องโทรมาหาผมนะฮะโทรมาผมก็ไม่รับหรอกนะฮะจะบอกให้นะฮะอะไรเนี่ยพ่อค้าเหรอพ่อมาทำไมเนี่ยพ่ออยู่ไหนเมื่อกี้ผมอ๋อ เอ๊ะสวัสดีพ่อว่าแต่ว่า เอ้ยแป๊บหนึ่งนะคือปกติพ่อค้าเขาจะต้องมีเชือกใช่ป่ะเชือกหายไปไหนพ่อเอาเชือก พ่อเขาไปคุยกับผมแล้วครับพ่อไปแล้วนะไม่เอาพ่อโอ้ นั่นแหละเชือกเขาหายไปไหนอะน้องม้าเชือกหายไปไหนแล้วโลกอ๋ออดได้เชือกเลยนะฮะที่ผ่านมาผมก็ประสบอุบัติเหตุพ่อค้านะฮะเพื่อที่ได้ lead มาใช่ไหมอันนี้ lead หายไปแล้วนะฮะน่าเศร้าโอเคกลับมาเรื่อง Minecraft ของเรากันต่อฮะเราก็จะต้องเก็บเกี่ยวผลผลิตนะฮะแต่ว่าตอนนี้มันมืดแล้วดังนั้นนอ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 น อย่าเพิ่งเบื่อฟาร์ม Chorus Flower แล้วกันฮะคือเข้าใจว่าคลิปเนี่ยฮะผมทำเกี่ยวกับ Chorus Flower มาค่อนข้างหลายคลิปแล้วก็มันเป็นฟาร์มที่ใหญ่อะใช่ป่ะฮะมันใช้เวลาสร้างก็ยาวนานยาวนานเหลือเกินฮะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บเกี่ยวผลผลิตตรงนี้แป๊บหนึ่งแล้วกันฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะ ไอ้เจ้าฟาร์มคอรัสอันนี้เนี่ยฮะมันมีขนาดค่อนข้างใหญ่ถูกต้องป่ะฮะแล้วคราวนี้เวลาเราสร้างมันก็ใช้เวลาค่อนข้างยาวนานจ้องคอมก็ต้องจ้องไปเวลายาวนานด้วยเช่นกันดังนั้นอย่าลืมถนอมสายตากันด้วยนะฮะแว่นออฟตัสฮะช่วยในการถนอมสายตากรองแสงสีฟ้าไม่ว่าจะเป็นจอคอมจอมือถือแล้วตัวที่ผมใส่อยู่เนี่ยนะฮะตัวเนี้ยเป็นแว่นออฟตัสรุ่น Zero ฮะมีความบางมากเพียงกระดาษ A4 เพียง3แผ่นเองแล้วก็เลนส์ที่ผมใส่เนี่ยฮะเป็นเลนส์ Retina X Amber ฮะมันจะออกเหลืองๆนิดนึงใส่สบายตายิ่งกว่าเดิมอีกฮะซึ่งถ้าเกิดสมมติใครสนใจครับลิงก์อยู่ความไว้ใต้คลิปนะฮะพร้อมโค้ดส่วนลดพิเศษครับ โอเคฮะตอนนี้ snowball ของผมหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะเรามาโยกคันโยกหรรษากันดีกว่าฮะก็โยกคันโยกปุ๊บใช่ไหมฮะแล้วมันก็จะเป็นการเก็บเกี่ยวผลผลิตให้เราอัตโนมัตินะฮะวิธีการเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยฮะก็คือคันโยกตัวเนี้ยสมมติเราเก็บ ผลผลิตชั้นนี้ใช่ไหมฮะอย่าเพิ่งโยกกลับนะฮะคือเราจะต้องเหมือนแบบเปิดน้ำให้ครบทุกชั้นแบบนี้ฮะแล้วเราก็โยกแบบนี้ฟึบ นั่นแหละฮะเห็นป่ะฮะผลผลิตมันก็จะเก็บเกี่ยวให้เรียบร้อยแล้วมันก็จะไหลมาตามน้ำแบบนี้แล้วมันก็จะเข้ามาปั๊บ hopper ตรงนี้นั่นเองฮะโอเคสุดยอดซึ่งถามว่าไอ้เจ้าทางน้ำแบบนี้เนี่ยฮะ item เนี่ยฮะมันจะค้างอยู่ตรงนี้ไหมคำตอบคือไม่ค้างฮะเพราะอะไรฮะเพราะว่าตรงนี้เห็นป่ะฮะน้ำมันมีแบบแรงพัดพานิดนึงใช่ไหมแล้วข้างล่างตรงเนี้ยมันเป็นน้ำแข็งเห็นป่ะฮะคือตรงนั้นมันเป็นแผ่น pressure plate ใช่ไหมแล้วก็น้ำแข็งวางอยู่ข้างบนคือน้ำแข็งเนี่ยลงมาข้างล่างเนี่ยตรงนี้เห็นป่ะฮะมันจะมีน้ำแข็งอยู่เวลา item มันลงมาตรงนี้นะฮะมันจะไม่ค้างอ่ะไม่เชื่อดูนะโยนนะ1 2 3ตุ้ยเห็นป่ะฮะ item มันไม่ค้างถือว่าเป็นเรื่องที่ดีตบมือ ดังนั้นฮะเราก็สามารถทำลักษณะคล้ายแบบนี้ได้ฮะโยนทุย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 แล้วมันก็จะคัดแยก item ให้เราอัตโนมัตินะฮะตรงนี้ก็อาจจะต้องแบบ อะไรนะวางน้ำแข็งนิดหนึ่งฮะคือมันจะมีบางจุดที่ว่ามันค่อนข้างฝืดอะไรเงี้ยฮะก็อย่าลืมวางน้ำแข็งให้มันด้วยแล้วกันฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยฮะคือ snowball ของเราหมดเรียบร้อยฮะเราจะต้องมาทำเครื่องปั๊ม snowball แถวๆนี้กันสักนิดหนึ่งแล้วล่ะฮะคือตรงนี้เนี่ยฮะเราทำเครื่องปั๊ม snowball ไม่ได้เพราะว่าตรงเนี้ยมันตรงกับวงจรเห็นป่ะฮะเราต้องไปทำเครื่องปั๊ม snow ณจุดอื่นนะ แล้วเดี๋ยวเราต้องทำระบบเผาแร่แหละเราต้องทำระบบเผา chorus fruit อัตโนมัติด้วยฮะซึ่งระบบเผา chorus fruit เนี่ยผมจะทำตรงนี้เลยครับเรียงรายตรงนี้ฮะเห็นปะฮะได้ตั้งหลายเตาดังนั้นก็อยากจะเผาก็เผาได้เลยฮะแต่กลับมาเรื่องของเรากันต่อฮะเราจะต้องหาที่ปั๊ม snowball แล้วเราจะปั๊มตรงไหนอะใช่ปะ คือตรงเนี้ยมันปั๊มไม่ได้ ปั๊มตรงกลางตรงนี้ดีปะสนใจหรือว่าปั๊มข้างล่างดีอะปั๊มตรงไหนดีอะช่วยคิดหน่อยดิ <laughs> ขอคิดแป๊บหนึ่งแล้วกันฮะขอคิดแป๊บหนึ่งเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดินิวฮะ โอเคฮะได้คำตอบของชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะเราจะทำเครื่องปั๊ม snowball บริเวณตรงนี้ฮะเครื่องปั๊ม snowball จะมีทั้งหมด2ชั้นฮะชั้นแรกก็คืออยู่บริเวณตรงนี้ก็คือเราจะขุด snowball ตรงนี้โอเคป่ะฮะและหลังจากนั้นฮะ item เนี่ยฮะมันจะถูกส่งไปเก็บบริเวณข้างล่างถ้าเกิดเราต้องการ snowball เราก็มาเปิดกล่องข้างล่างตรงนี้แล้วก็หยิบ snowball ฉลาด ดังนั้นไปทำ snowball กันดีกว่าฮะอันดับแรกฮะเราต้องกะอ้าวบินสิเฮ้ยแป๊บนึงนะฮะเราอ้วนคือช่วงนี้โควิดไม่ได้ออกกำลังกายฮะน้ำหนักขึ้นนะฮะ <coughs> บินยากบินเย็นเหลือเกินโอเคแล้วรู้สึกพลุจะหมดแล้วอะไม่นะผมไม่ได้ไปสู้กับ creeper เลยอ่ะถ้า gunpowder หมดนี่ชีวิตลำบากแน่ๆฮะบอกไว้ก่อน ขี้เกียจไปสู้กับ creeper อะ <laughs> เราควรจะทำฟาร์ม creeper ใช่ไหมใช่แต่ก่อนอื่นฮะเราจะต้องจัดการกับ snowball ตัวนี้ก่อนเอ็งนะฮะโอเคครับแล้วเราก็ทุบออกมาโอเคครับทุบตรงนี้เคลียร์ให้เรียบร้อยครับเพราะว่าเราจะเคลียร์ออกไปก่อนนะฮะเกะกะทุบทุบเย่เย่เย่อ่ะฮะทุบแล้วก็ทุบกล่องเอาไปด้วยไหมกล่องเอาไปด้วยแหละฮะอ่ะฮะเราต้องการอะไรอีกฮะเราต้องการ pumpkin นะฮะซึ่งเรา oh no แป๊บนึงนะโอเคฮะเรามี snowball อยู่ใช่ปะโอเคฮะเราสามารถทำ snowball แบบนี้ได้โอเคเอา pumpkin มาฮะเราต้องการ ใช่เราจะต้องการ เอาไอ้นั่นมาด้วยฮะกรรไกร <laughs> ลืม เอากรรไกรมานะฮะเทียอยู่ตรงนี้ไหมกรรไกรไม่อยู่กรรไกรทำใหม่ก็ได้ฮะเหล็กเต็มบ้านเต็มเมืองนะฮะปะ ปับ กรรไกรอยู่ทะเล อันนั้นมันปลาทูนะฮะปลาทูอยู่ทะเลแต่เมื่อก่อนผมก็กินปลาทูบ่อยนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือโตมาไม่ค่อยได้กินปลาทูเพราะอะไรฮะก้างติดคอบ่อยนะฮะเลยขี้เกียจกิน <laughs> เป็นป่ะเอาถามว่าปลาทูชอบกินไหมปลาชอบกินนะแต่มันติดปัญหาเดียวเลยก้างติดคอเนี่ยนะฮะตอนเด็กๆอะครับคือก้างติดคอบ่อยมากแล้วมันก็เลยแบบไม่ค่อยกล้ากินอะไรอย่างเงี้ยพอโตมาปุ๊บก็เลยแบบห่างเหินจากปลาทูไปนะฮะถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงมากนะฮะสมัยก่อนหน้าบ้านผมก็แบบปลาทู ปลาหอยแครงหอยแมงภู่ปลาทูนึ่งแม่กลองอะไรเงี้ยก็แบบผ่านหน้าบ้านนะฮะปลาทูจ้าปลาทู เดี๋ยวนี้หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะฮะ เรื่องเก่าแก่แถวหน้าบ้านตัวเอง หน้าบ้านผมบันเทิงฮะบอกไว้ก่อนฮะรถกับข้าวมาทุกเช้า กลับมาเรื่อง Minecraft ของเรากันต่อครับไปเรื่องกับข้าวได้ไงเนี่ยปลาทูได้ไงเนี่ยเดี๋ยว เราไปเรื่องปลาทูได้ยังไงเราจะมาเอาฟักทองแล้วมันไปเรื่องปลาทูได้ยังไงโอ้ผมนี่ก็เชื่อมโยงเก่งเนาะผมลืมไปแหละคือผมกำลังจะมาเอากรรไกรเราจะมาเอาเชียร์และมันไปเกี่ยวอะไรกับปลาทูเรื่อง pumpkin กลายเป็นปลาทูได้เก่งขนาดไหนอะใช่ไหมฮะโอเคฮะอันดับแรกฮะเราจะต้องวางกล่อง แบบนี้วาง minecart with hopper แบบนี้อ่ะฮะเราต้องการ piston ด้วยฮะ piston มีไหมอ่ะ piston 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 โอเค จุดปั๊ม snowball นะครับผมคิดว่าเราจะไว้ประมาณแถวๆนี้ละมั้งตรงไหนคือจุดกึ่งกลางไม่รู้นะฮะเอาเป็นว่า จุดกึ่งกลางอยู่ตรงไหนอ่ะจะเอาจุดกึ่งกลางหรือว่าเราจะไปไว้บริเวณใต้บันไดตรงนั้นดีฮะไว้ใต้บันไดดีไหมฮะคือไว้ตรงนี้มันแบบมันเด่นเกินไปอะฮะมันควรจะอยู่ขอบมุมเนาะโอเคฮะงั้นเราย้ายมาตรงนี้ก็ได้เนาะตรงนี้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 โอเคตรงนี้แหละฮะแหลมแมวมากเริ่มต้นยังไงฮะขุดไปก่อนนะฮะแล้วเราก็โอ้ no โอเคฮะลงมาข้างล่างแบบนี้วิยต่อบล็อกแบบนี้นิดนึงอ่ะฮะแล้วก็วาง แบบนี้บาปั๊บโอเคแล้วยังไงกับชีวิตต่อไปฮะเราก็จะต้องวางรถไฟนะฮะเราต้องมีรางรถไฟใช่ไหมอ่ะ ขี้เกียจจังเลยฮะหารางรถไฟแป๊บมันดูสิ้นเปลืองกับชีวิตดีเหมือนกันนะฮะโอเคฮะเราก็จะวางแบบนี้นะฮะวางไม้ไป แบบ นี้อ่ะฮะ no ไม่ใช่ <laughs> วางรางรถไฟแบบนี้นะฮะแล้วก็แบบนี้แล้วเราก็ทุบออกแบบนี้อ่ะฮะแล้วเราก็วางแบบนี้วาง piston แบบ นี้อ่ะฮะแล้วเพื่อความปลอดภัยฮะเอาบล็อกวางล้อมรอบตรงนี้นิดนึงแล้วก็แปะ คันโยก แบบนี้โอเคครับเสร็จเรียบร้อยครับเย้และตัวนี้ฮะเห็นป่ะฮะรถไฟ Minecraft with Hopper มันก็จะมาอยู่ข้างล่างตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ทำตัว snowman ตรงนี้เรียบร้อยปึ๊บปึ๊บอย่าเพิ่งแปะหัวนะฮะเดี๋ยวมันออกไปเดินเล่นใจเย็นๆเราวางแบบนี้นิดนึงแบบนี้ แบบนี้แล้วก็แบบนี้ ใช่แล้วเราก็วาง pumpkin แบบนี้ สุดยอดแล้วก็แปะปะปับอุดให้เรียบร้อยฮะแค่นี้แหละฮะมันก็จะปลอดภัยจากฝนเรียบร้อยเราก็สามารถปั๊ม snowball ได้เรื่อยๆเย่ อ่ะแปะไฟนิดนึงฮะ Happy birthday to you เราควรจะใช้บล็อกสีม่วงเนาะ <laughs> เราไม่ควรใช้บล็อกไม้เนาะ นั่นสินะเอาเป็นว่าชั่วคราวไปก่อนแล้วกันฮะต่อไปฮะเราก็เริ่มขุดกันได้เลยฮะซึ่งที่ขุดอันนี้มันใช้ได้ไหมที่ขุดอันนี้ใช้ไม่ได้ฮะเพราะมันมี silk touch ฮะเราห้ามใช้ที่ขุด silk touch เด็ดขาดงั้นเดี๋ยวมันจะออกมาเป็นแบบ snow แผ่นเราไม่ต้องการแบบนั้นและนี่คือสิ่งที่เราต้องการจำได้ใช่ไหมที่ขุดอันนี้ mending เท่านั้นแหละเห็นป่ะฮะมันก็คือมี mending นี่แหละฮะคือที่ขุดที่เราต้องการโอเคฮะกลับไปที่ฟาร์มของเรากันอีกรอบหนึ่งฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะ เคืองใจใช่ไหมได้ฮะผมแก้แป๊บหนึ่งฮะคือผมก็เคืองใจเหมือนกันแหละ <laughs> ขอแก้ให้เป็นบล็อกสีม่วงแป๊บหนึ่งแล้วกันฮะคือพอเป็นบล็อกอย่างนี้มันไม่สวยงามเอาซะเลยเนาะโอเคฮะเราก็แปะแบบนี้นิดนึงแล้วก็เอาขวานออกมานะฮะแบบนี้ ไม่ใช่ที่ขุดขวานนั่นแหละฮะแล้วก็ปึ๊บปรับโอเค เปลี่ยนให้เป็นสีม่วง slab ปึ๊บปรับโอเคฮะทำเป็น slab ครึ่งขั้นล่างแล้วกันนะฮะแล้วก็แบบนี้นิดนึงปึ๊บปึ๊บปรับนะฮะแล้วก็ข้างล่างตัวนี้ปึ๊บปรับโอเคทุบตัวนี้ออกได้เลยเย่เย่เย่และตรงนี้ก็ทำหลังคาให้มันสักนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวแบบจะเป็นไข้เอาฮะเราก็วางไว้ครึ่งล่างแบบนี้สวยงามเห็นป่ะฮะไม่ต้องแปะไฟอะไรเลยครับเย่แล้วเราก็สามารถขุดข้างล่างตัวนี้กันได้เลยฮะแปะขุดขุดขุดเอามือโอเคฮะใช้ที่ขุด mending ธรรมดาเท่านั้นนะฮะเราก็ แค่นี้เราก็ได้ snowball ไปได้เรียบร้อยแล้วซึ่งเดี๋ยวข้างล่างตรงนี้ใช่ฮะเราลืมวางกล่องเก็บของวางกล่องเก็บของแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็แบบ นี้อ่ะฮะแล้วก็แบบนี้อันนี้ชั่วคราวไปก่อนแล้วกันนะฮะคือเดี๋ยวเราจะต้องวางกล่องไขว้ลงมาเข้าใจป่ะฮะก็เห็นป่ะฮะได้ snowball เรียบร้อยซึ่งในช่วงเวลานี้ครับขออนุญาตเก็บ snowball แป๊บหนึ่งแล้วกันเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวฮะ และตอนนี้ฮะเราก็ได้ snowball มาระดับหนึ่งแล้วฮะเราไปเก็บเกี่ยวผลผลิตกันดีกว่าฮะน่าจะเป็นขั้นตอนที่สนุกแล้วล่ะโอเคเป็นขั้นตอนเอาขึ้นสิฮะ <laughs> น่าจะเป็นขั้นตอนน่าจะเป็นขั้นตอนที่เรารอกันมานานแล้วล่ะฮะนี่เห็นป่ะฮะถามว่ามันมีกี่ชั้นโอ้โหเป็นฟาร์มที่ใหญ่มากมานั่งนับดิ1 2 3 4แป๊บนึงนะขี้เกียจนับแล้วอะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ทั้งหมด16ชั้นตายเร็วมันช่างเยอะเหลือเกินแล้วไอ้เจ้าฟาร์มแห่งนี้เนี่ยฮะมันจะมีข้อเสียนิดนึงฮะคือเราจะต้องเก็บเกี่ยวให้หมดก่อนเข้าใจไหมฮะเราถึงจะปลูกใหม่ได้ถ้าเกิดสมมติเนี่ยเราเก็บเกี่ยวยังไม่หมดเงี้ยชั้นข้างล่างแบบเนี้ยมันก็แบบลำบากใช่ไหมเนี่ยมันคือมันเปิดน้ำอยู่ไงเราก็ต้องแบบค่อยๆเก็บทีละชั้นแบบเนี้ยฮะ ก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนั่นแหละฮะถ้าเกิดสมมติใครที่เล่นกับเพื่อนนะโอ้โหบอกเลยฮะฟาร์มนี้ฟินเวอร์อารมณ์ประมาณเหมือนแบบเล่น Harvest Moon กับเพื่อนนะฮะคือแบบอ่ะเธอมาช่วยกันยิง snowball หน่อยนะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปปลูกนะโอ้โหสนุกมาก แต่เล่นคนเดียวมันก็อาจจะแบบโอ้โหรู้สึกท้อใจเหลือเกิน <laughs> ต้องมานั่งยิงทั้งหมดกี่อันเนี่ยฮะมันช่างเยอะเหลือเกินอ่ะใช่ป่ะถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะอยู่นะเสียดายนะเกม Minecraft เนี่ยฮะคือเวลาเราจะเก็บเกี่ยวไอ้เจ้าพวก chorus fruit chorus flower พวกนี้เนี่ยฮะมันจะต้องแบบมานั่งทำแบบนี้แบบเดียวคือมันไม่มีเทคนิคลัดอ่ะคือถ้าเกิดสมมุติมันแบบ auto drop ไอ้เจ้า flower มันน่าจะดีอะฮะแต่ว่ามันไม่มีไง ไอ้ตัวดอกไม้นั่นแหละฮะถ้าแบบเก็บเกี่ยวปุ๊บแล้วดอกไม้มันร่วงเองนะโหจะเป็นอะไรที่ดีมากโอเคอย่างรวดเร็วเสร็จไปอีกหนึ่งชั้นฮะอย่างรวดเร็วนะฮะอู้แหลกแหลก <laughs> ถ้าเกิดสมมติสเปคคอมใครกากก็อาจจะลำบากกับชีวิตนิดนึงฮะสเปคคอมใครช้าแหมสเปคกาก ไม่สุภาพไม่สุภาพแล้วช่วงเนี้ยฮะการ์ดจอมันก็แบบเนาะราคาแบบขึ้นขึ้นลงลงอะไรเงี้ยแต่โดยรวมนะการ์ดจอเนี่ยมันก็ค่อนข้างแพงกว่าสมัยก่อนแล้วฮะอารมณ์ประมาณคืออยากจะพูดว่าสงสารเกมเมอร์ยุคใหม่มากเลยฮะคือเกมเมอร์ยุคเก่าเนี่ยฮะสมัยยุคผมนะการ์ดจอ 5,000 เนี่ยก็ถือว่าแพงแล้วนะแต่พอมายุคนี้เป็นไงล่ะการ์ดจอแตะแสนโอ้โห มาถึงยุคที่การ์ดจอแพงกว่ามอเตอร์ไซค์ไต่เลี้ยวไม่ถึงการ์ดจอตัวท็อปอะนะ RTX 3090 มั้งอันนั้นแหละฮะตัวละ เท่าไหร่นะแสนกว่า160,000มั้งไม่รู้ดิฮะเอาเป็นว่าแบบราคาแบบแสนสาหัสจริงๆอะซึ่งตอนนี้ฮะไอ้เจ้าเหมืองคริปโตเคอเรนซีตอนนี้สภาพก็แบบน่าสงสารด้วยเหมือนกันนะฮะอารมณ์ประมาณมันแบบเหมืองมันจะล่มมันจะขึ้นขึ้นลงลง panic sell อะไรก็ไม่รู้นั่นแหละฮะทำให้การ์ดจอมันลงเราก็ต้องรีบไปซื้อการ์ดจอก่อนที่ราคาพวกคริปโตมันจะขึ้น ใครที่มีการ์ดจอแล้วก็สบายแต่ถ้าเกิดสมมติใครมีแบบโอ้โห CPU แรงๆอะไรอย่างเงี้ยนะแบบ i9 อะไรเงี้ยแต่การ์ดจอไม่มีอันนั้นก็น่าสงสารฮะก็การ์ดจอมันแพงจริงอะ คิดสภาพดิถ้าเกิดสมมุติแบบราคาเป็นแสนเนี่ยเราซื้อ CPU อะไรได้บ้างใช่ป่ะโอ้ประวัติศาสตร์ไม่เคยมีอุปกรณ์คอมแพงอะไรขนาดนี้มาก่อนเลย มีถึงแบบอุปกรณ์ gaming ตามบ้านนะนี่ผมก็ชวนคุยไปเรื่อยๆนะเนี่ยโอเคครับเราเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จไปอีกหนึ่งชั้นแล้วฮะอย่างรวดเร็วซึ่งฟาร์มแห่งนี้ใช่เราใช้ไอ้เจ้าเนี่ย redstone lamp ถามว่ามันสว่างใช่ไหมมันก็ค่อนข้างสว่างฮะเห็นป่ะฮะ monster ไม่เกิดเลยปลอดภัยหายห่วงปาบปาบปาบแต่หลังจากที่เราได้เก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วหน่อยหนึ่งสังเกตอะไรหรือเปล่าฮะ item มันมาค้างแงกกันอยู่ตรงนี้นั่นแหละฮะอนาคตเนี่ยเราจะต้องทำกระจกขึ้นไปข้างบนด้วยเพื่อกันไม่ให้ item เนี่ยฮะมันติดค้างอยู่บริเวณตรงนี้โอเคป่ะฮะอ่ะเราก็โยนโยนไปก่อนโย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 น คือ item มันค้างคาอยู่ตรงเนี้ยมันเสียดายไงใช่ป่ะโอเคฮะแล้วตอนนี้ฮะเราก็เก็บเกี่ยวอันแถวสุดท้ายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเรามาโยกคันโยกเลยดีกว่าครับปึ๊บ โอเคครับถามว่าใช้เวลาเก็บเกี่ยวนานไหมก็ใช้เวลาเก็บเกี่ยวระดับหนึ่งเลยเหมือนกันฮะเดี๋ยวเราจะมาปลูกคืนกันนะฮะเราก็จะโยกตรงนี้ปิดนิดนึงแล้วก็โยกตรงนี้ปิดนะฮะเราจะต้องไล่โยกปิดให้หมดโอเคป่ะฮะซึ่งอนาคตฮะผมจะต้องหากระจกวางขอบๆตรงนี้ด้วยฮะเพื่อป้องกันไม่ให้ item เนี่ยฮะมันตกลงไปข้างล่างอะไรเงี้ยฮะถามว่า item เนี่ยฮะมันตกลงไปข้างล่างเยอะไหมมันตกแค่ครั้งเดียวแค่นั้นแหละฮะแล้วมันก็ไม่ตกอีกเลยก็วางกระจกกันไว้อะฮะดีแล้วโอเคฮะแบบนี้เย่ ซึ่งถามว่าเครื่องคัดแยก item มันคัดแยกทันไหมดูจากสภาพแล้วเหมือนมันจะคัดแยกไม่ทันนะโอเคฮะไม่เป็นไร <laughs> พอดีผมโยน item ช้าไปนิดหนึ่งฮะโอเคครับก็ไหนดูซิมี item ค้างคาอยู่แถวนี้หรือเปล่ามาแอบดูนิดนึงตึ๊กตึ๊กสวัสดีฮะ โอเคครับครบถ้วนซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่าเราขาดทุนหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ฮะเราได้ chorus flower มาทั้งหมดกี่ชุดนะฮะอ่ะนับฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ประมาณ20ชุดนะฮะถามว่าเยอะไหมก็มาดูกันฮะว่ามันจะพอหรือเปล่าฮะมาปลูกคืนกันได้เลยฮะปาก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 เพื่อเป็นการประหยัดเวลาดิดนิ้วอีกรอบหนึ่งฮะ แม่มันช่างเป็นภาพที่สวยงามเหลือเกินขออนุญาต screenshot แป๊บหนึ่งฮะอ่ะเยิ้มยิ้ม screenshot screenshot นิดนึงโอเคครับอ่าฮะโอเคครับนั่นแหละฮะ screenshot เรียบร้อยปั๊บ <laughs> ถามว่าตอนนี้เรามีดอกไม้เหลือเยอะไหมมีดอกไม้เหลือค่อนข้างเยอะเลยแหละฮะแสดงว่าการที่เราแบบยิง snowball จากข้างล่างเนี่ยฮะมันก็ให้ดอกไม้เราเยอะเหมือนกันนะเนี่ยฮะน่าสนใจตรงนี้โอ้ย เหมือนเราเล่น parkour ไงไม่รู้โอเคครับนี่กระโดดเล่นๆหยิงหยิงหยิงถ้าเกิดสมมติใครว่างก็ parkour ในฟาร์ม chorus flower ก็ได้นะฮะแล้วแต่ <laughs> ก็เนี่ยเห็นป่ะกระโดดเล่น โอเคครับโอ้ไม่นะ chorus flower เต็มโอ้ chorus flower เต็มทำไงดีนะฮะทะลักมากล่องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราต้องทำระบบเผา chorus flower แล้วล่ะนะฮะงั้นมันเต็มแน่ๆทำไงดีฮะเราจะทำเตาเผาตรงไหนดีฮะเร็วคิดคิดคิดติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกทำเตาเผาตรงไหนเราก็ต้องทำเตาเผาข้างล่างปะ ใช่ไหมฮะทำเตาเผาข้างล่าง ตอนแรกเราอยากจะทำเตาเผาบริเวณตรงนี้ใช่ไหมฮะงั้นผมวางเตาเผาไปเลยแล้วกันฮะผมเอาเตาเผาอันเดียวแล้วกันขี้เกียจนะฮะคือเราจะทำตามใจท่านผู้ชมนะอยากจะทำกี่อันก็วางเรียงราย ไปแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าโดยส่วนตัวผมขออนุญาตทำแค่เตาเดียวแล้วกันฮะ แต่ว่าจะเป็นเตาพิเศษนะฮะ ก็คือเป็น item พิเศษนิดนึงนะฮะ มันจะทำให้เราเผา item เร็วกว่าปกตินะฮะ เป็นระบบเสริมของผมนั่นแหละฮะ เพื่อความรวดเร็วในการถ่ายทำคลิปฮะ ขอเก็บ chorus flower ตรงนี้นิดนึงฮะ ยกตัวอย่างให้ดูฮะ เราจะต้องกลับไปพื้นที่เก่าของเราไม่นะ อู้มี gunpowder โอ้โห โชคดีเหลือเกิน ขอหา gunpowder แป๊บหนึ่งนะฮะ gunpowder โอเคครับ ได้ gunpowder มาอีกตั้ง 7 อันนะฮะ นับว่าเป็นเรื่องดีๆ <laughs> นี่คือข้อดีของการเก็บของไม่เป็นระเบียบนะฮะ การเก็บของไม่เป็นระเบียบนี่มันคือสิ่งที่ภาคภูมิใจใช่ไหมเนี่ยฮะ ก็เหมือนแบบของฟรีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวมาดูซิว่าแถวนี้มี creeper หรือเปล่าฮะ เผื่อเราจะได้ gunpowder เพิ่มเติมหวัดดีนะฮะ ผมจะเรียกว่าฟาร์ม creeper <laughs> เรียกว่าฟาร์ม creeper ดีไหมเนี่ย ฟาร์ม sugar cane แล้วกันนะฮะ คือ creeper เนี่ยฮะมันชอบอยู่ในฟาร์มแถวๆนี้ คือ creeper มันแนบเนียนเข้าใจไหมเนี่ย คือ creeper สีเขียว ฟาร์ม sugar cane ก็สีเขียว แนบเนียนสุดๆ แป๊บนึงนะฮะผมจะเอาอะไรนะลืม <laughs> อยู่ดีๆก็ลืม เนี่ยชวนคุยอีกแล้วอ่ะเงี้ย เป็นไงฮะ เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ไหมล่ะ เออ ดูคลิป YouTube ท่านผู้ชมชวนคุยได้ นี่ผมคุยกับกล้องใช่ไหมเนี่ย ผมควรจะไปหาหมอนะฮะ หาหมออะไรฮะ หาหมอจิตวิทยา <laughs> หมอบ้านะฮะ เอ้ย นี่เจ้าอะไรเนี่ย ลืมจริงๆนะเนี่ย อ๋อ ใช่ฮะ พามาดูเตาพิเศษ เออ มันคือเตาอันนี้ฮะ นี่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 คือมันก็อยู่ตรงนี้มาตั้งนานแล้วล่ะ ผมแค่ยังไม่ได้นำเสนอเฉยๆ มันก็เหมือน Minecraft mod นั่นแหละฮะ มันก็จะมีเตาเผาพิเศษใช่ไหมฮะ อันนี้มันก็จะมีเตาเผาแบบพิเศษเหมือนกันฮะ super furnace เห็นป่ะฮะ มันจะมีหลายขั้นฮะ มีตั้งแต่ขั้นแรกยันขั้น 10 อะไรอย่างเงี้ยฮะ ขั้นแรกก็คือมันแบบเอา stone ล้อมรอบ furnace แบบนี้ใช่ไหมอ่ะก็ช้าๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วมันก็จะมี tier 2ก็คือใช้ smooth stone อ่ะก็ว่ากันไปฮะ tier 2แล้วอะไรอีกอ่ะ tier 3ใช้เหล็ก tier 4ใช้เหล็กที่เป็นบล็อก tier 5ใช้อันนี้ก็ดูเพลินๆไปก่อนแล้วกันนะฮะ ก็คือเห็นป่ะฮะใช้บล็อกทองนะฮะ ย้ำว่าระบบเสริมนะฮะทำตามไม่ได้นะฮะ อ่ะขั้น 5 ไปแล้วต่อไปขั้น 6 ขั้น 6 ก็คือใช้บล็อก diamond ไอ้เจ้านี้แหละฮะ มันแพงมากคือเข้าใจไหมฮะบล็อกเพชรแล้วเราจะไปหาเพชรจากไหนตั้งเยอะแยะใช่ปะนั่นแหละฮะคือปัญหา อันนี้คือขั้น 6 ถามว่าเร็วไหมเร็วมาก ต่อไปคือขั้น 7 ฮะ ก็คือใช้หมวกเต่า อ่ะก็ว่ากันไปฮะ ขั้น 7 แล้วก็อ่ะขั้น 8 ไหนดูซิ ขั้น 8 ใช้ netherite อ่ะฮะ ขั้น 9 ใช้ netherite block โอ้และขั้น 10 ไม่น่าถามนะฮะ ใช้ nether star นั่นเองฮะ ถามว่าตอนนี้มันคือขั้นที่เท่าไหร่ฮะ ขั้นที่ 5 นะฮะ คืองบประมาณมีแค่นี้แหละฮะ ซึ่งถามว่าเร็วไหมก็ลองดูฮะฟึดเห็นปะฮะมันก็ถึงก็เร็วกว่า furnace ทั่วไปนั่นแหละฮะ ผมจะเอาเตา furnace อันนี้เนี่ยฮะไปไว้ตรงนู้น ว่าไปว่ามาผมก็จะทุบ แล้วเราก็ทุบไม่ได้ <laughs> ไม่มีโอ้ pickaxe โอ้ pickaxe ผมไปไว้อะไรตรงนู้นเนี่ยอ๋อเก็บของไม่เป็นระเบียบอีกแล้วอ๋อ นอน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  เก็บของไม่เป็นระเบียบก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนั่นแหละฮะ ข้อดีก็คือเราสามารถหาของทุกอย่างได้ทั่ว map แต่ข้อเสียคือเมื่อกี้เราเอา pickaxe ไปเก็บไว้ที่ไหน <laughs> pickaxe เราไปเก็บไว้ไหนเนี่ยต้าเอ pickaxe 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 หาย pickaxe หายไม่นะ pickaxe pickaxe อยู่นี่เอง นั่นแหละฮะ เราจะยืมเตาตรงนี้ไปโอเคป่ะฮะ ซึ่งเราก็ขออนุญาตทุบเลยแล้วกันนะครับ ปึก โอเค นี่ฮะ super furnace tier 5ฮะขออนุญาตยืมไว้ก่อนนะฮะไอ้นี่ด้วยแล้วกันฮะ hopper ฮะยืมฮะยืมแบบไม่คืนด้วยฮะเพราะตอนนี้ hopper เรากำลังแบบขาดแคลนนะฮะ โอเคครับยืมด้วยฮะ thank you โอเคเดี๋ยวขออนุญาตทุบตัวนี้ออกก่อนแล้วกันฮะขอเก็บของก่อนคือ <laughs> ของในตัวเต็มไปหมดแล้วขอเก็บแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวของมันหาย เราจะเอากล่องไม่ใช่สิเราจะเอา furnace นะฮะไปแปะไว้บริเวณฝากไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะโอเคฝากเราจะเอา furnace ของเรานะฮะแปะเข้าไปในนี้นะฮะประมาณแถวๆนี้มั้งโอเคฮะเราก็จะแปะเข้าไป โอ้ ผลผลิตมันก็ดีเกินนะฮะมันเยอะเกินโอเคฮะ ผลผลิตโอเคครับเรียบร้อยเราจะเอา furnace ของเรานะฮะวางตรงนี้แหละมั้งนะฮะก็น่าจะโอเคแหละแล้วเราก็จะต่อเอา item เข้าไปข้างในนะฮะต่อแบบนี้แหละฮะปัก ปักปักนะฮะขาดไปอันนึงด้วยสวยโอเคฮะเราก็จะต่อแบบ แป๊บนึงนะฮะ โอเคฮะแล้วก็แบบนี้นิดนึงแล้วก็แบบนี้นิดนึงโอเคแล้วผลผลิตมันก็จะเข้ามาในนี้ ฮะเข้ามาที่เตาตรงนี้แล้วหลังจากนั้นฮะเราก็จะต้องเติมเชื้อเพลิงเข้าไปด้วยฮะซึ่งเชื้อเพลิงก็ ต่อเข้าจากตรงไหนดีฮะต่อเข้าจากด้านข้างตรงนี้แล้วกันเชื้อเพลิงเอา แบบ ป๋องเว้ย <laughs> ขอบคุณนี่โอเคระบบเผาแร่ฮะเราแปะไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะแล้วก็วางแบบนี้นะฮะอย่างแนบเนียนปิดแบบนี้โอเคมันคือกำแพงแบบลวกๆนะฮะปับปับปับ <laughs> ไม่มีใครเห็นแล้วฮะก็คือมันแบบอนาคตเราก็จะปิดทึบไปเลยนะก็เดี๋ยวพวกผลผลิตเนี่ยฮะมันจะมาเผาเข้าเตาบริเวณตรงนี้โอเคป่ะฮะแล้วเราก็จะต้องเติมเชื้อเพลิงให้มันด้วย ซึ่งเชื้อเพลิงเราจะต้องเติมด้านข้างตรงนี้แล้วกันฮะก็แบบนี้อ่ะฮะและกล่องลาวาฮะเราก็จะแปะไว้ตรงนี้นะฮะเราก็จะเอาลาวาเนี่ยฮะมาใส่ตรงนี้ได้เลยหรือถ้าเกิดสมมติใครอยากจะทำเครื่องปั๊มพรมก็ทำเครื่องปั๊มพรมแถวๆนี้ก็ได้แล้วก็ต่อ hopper มาอันนี้แล้วแต่คนโอเคป่ะฮะและหลังจากนั้นนะฮะเราก็จะต้องต่อ item ออกมาด้วยนะฮะโอเคฮะสมมุติเราเผาเสร็จเรียบร้อยเราก็จะต้องดูดมาใส่กล่องติดหัวอีกแล้ว โอเคฮะ ปองปองปุ๊บออกเดี๋ยวเราจะวางกล่องเก็บของตรงนี้ฮะชั่วคราวไปก่อนกล่องก็อยู่ในตัวนี้โอเคฮะวางแบบนี้ปองปองโอเค อ่ะตรงนี้ไม่สวยงามอ่ะแปะแปะแนบเนียนมากขึ้นขออนุญาตไปเอาลาวาแป๊บหนึ่งแล้วกันฮะเราจะได้เริ่มเผา item กันสักทีนะฮะขอฝากของไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่งฮะเราจะไปเอาลาวาเยอะๆเลยและนี่คือลาวาฮะเราก็จะเอาลาวาออกมาปึ้งแบบนี้ของเต็มตัวขอบคุณ ขอยืม shulker ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ shulker อันไหนว่างบ้างอันนี้ว่างยืมนิดนึง thank you เราจะเอาลาวาไปทั้งหมดนี่แหละฮะใช่มันเยอะมากๆฮะไปกันเลยแวว แววอุ้ย <laughs> ลืมไปมันมีกระจกโอ้ยกระจกใสมากเลยเนี่ยอุ้ยหน้ากระแทกว้ายผมไม่มีจมูกเพราะว่าดั้งผมแหมบนะฮะหน้ากระแทกกระจกเมื่อกี้โอเคเอา ใส่เข้าไปในนี้นะฮะแล้วมันก็เริ่มเผาแล้วเยี่ยมรู้สึกกล่องเดียวมันอาจจะไม่พอโอเคฮะเราทำกล่องคู่ให้มันก็ได้ฮะลวกๆนิดนึงแบบนี้โอเคฮะใส่ลาวาเข้าไปเพิ่ม ลาวาใส่เข้าไปเพิ่มโอ้เยโอเยโอโอเยปั๊มปั๊มปั๊มโอเยโอเยโอโอเยและไหนๆก็แล้วฮะเราโยน chorus fruit ลงไปเลยแล้วกันนะหรือจะได้เป็นการแบบเผาให้หมดเลยนะฮะนี่เรามีคอรัสเท่าไหร่เอามาเผาให้หมดเลยเร็วเร็วเร็วแต่เวลาสนุกแล้วมาเผามีเท่าไหร่เผาให้หมดเย่อะโอเคหมดเรียบร้อยโอเคฮะแล้วมุมตรงนี้เนี่ยฮะเราก็จะแปะตรงนี้นิดหนึ่งเพราะสังเกตว่าน้ำเนี่ยมันหยดลงมาข้างล่างใช่ไหมฮะมันเป็นอะไรที่น่ารำคาญฮะเราก็จะแปะไว้แบบนี้นิดนึงนะฮะอันนี้ผมใช้เก็บของเฉยๆฮะและนี่ก็คือระบบเผาแร่อัตโนมัติแล้วก็คัดแยก item อัตโนมัติครับเย่ก็เดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งเพิ่มเติมกันอีกทีนึงแล้วกันฮะคือฟาร์มแห่งนี้เนี่ยฮะมันจะต้องใช้เวลาสร้างค่อนข้างอีกยาวนานฮะเราต้องแปะกระจกต้องทำอะไรอีกเยอะมากมายฮะแต่ยังไงก็ตามฮะคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปเพียงนี้ก่อนเลยแล้วกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะบายถ้าชอบไหมครับเอาชีวิตรอดอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย